โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับผมพีทนะครับ เพราะว่าตอนนี้แพทป่วยอยู่ครับ นอนอยู่ข้างๆผมนะครับ แพทช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับผมบ่อยนะครับ เอ่อเพราะว่าแพทแบบส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยว่างแล้วก็แบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็เหมือนจะป่วยด้วยแต่ผมคิดว่าไม่ ผมก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับพี่ขออัดคลิปแล้วค่อยไปอาบน้ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าผมอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมไปอาบน้ำ ผมได้ skin ใหม่ด้วย เอ่อ หัวนี้มีตั้งนานแล้วแต่ผมอยากใส่ ใช่ครับ เดี๋ยวผมอธิบายเกมนี้คร่าวๆนะครับ ก็คือ โอ้โห mothership เลยเหรอ คือทุกคนจะต้องปกป้อง city นี้นะครับ ซึ่งข้างบนนี้มีปืนใหญ่นะ ทุกคนต้องเก็บลูกกระสุนจากตรงนี้ก่อน กด E ค่อยๆออกมากดรัวนี่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ตอนเกมเริ่มใหม่ๆนะครับ ให้รีบมารู้ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวจะมีคนแย่ง โอเค แล้วผม คือคนส่วนใหญ่เขาอาจจะแบบใช้ปืนอะไรอย่างนี้กัน แต่ผมชอบใช้ปืนใหญ่ คนก็เล็งได้อะไรอย่างนี้ โอ้ อ๋อ five shot ไง จำได้ละ ทุกคนมันอาจจะเล็งยากหน่อยนะ ใครเล่น Build Boat ก็ น่าจะเคยใช้ปืนคล้ายๆแบบนี้ F ปากไม่โดน เอ้ย เรียบร้อยครับ ไม่โดนครับ เรียบร้อยครับ โดนหนึ่งช็อต โอ้ช็อตไปเลย โดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวผมอธิบายเกมนี้คร่าวๆระหว่างผมยิง คือ เอ่อ ทุกคนเห็นไหมครับ จะได้ตังค์ครับเวลา rank up แล้วก็ตังค์สามารถเอาไปซื้อลูกกระสุนปืนใหม่ ปืนใหม่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งลูกกระสุนปืนก็มีพวกนี้ครับ แล้วก็คือมันจะมี bounty อยู่ครับ ถ้าเกิดทำลายพวกโดรนเล็กๆพวกนี้ได้ครับ ก็จะได้ bounty ครับ bounty เอาไปแลกเป็นตังค์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนตาย bounty จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เนี่ยครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ นี่คือผมยังไม่ได้ bounty ผมไม่ได้ค่ายพวกนั้นนะครับ ก็ใครนั้นใครไม่ได้แนะนำไม่ให้เปิดครับ เวียนหัวแน่ครับ โอ้ เปิด เกมนี้คือผมแนะนำให้เล่นแบบง่ายๆก่อน คือแบบด่านง่ายๆก่อนเพราะว่า ทุกคนเห็นไหม ใช่ ผมกับเพื่อนช่วยกันตีแล้วเลือดแค่นี้ ตีเข้าแค่นี้ทุกคน และดู เอ่อ ตัวนี้ครับมันตี city แล้วก็เลือด ไหลเป็นน้ำเลยครับ โอ้กองกอง กองกอง กล่องสำคัญมากเลยนะครับสำหรับใคร main เอ่อ cannon นะครับ คือต้องการพวกช็อตอะไรเงี้ยครับ และช็อตก็ต้องการ ammo chest โอ้ ใจเย็น โอเค นี่ครับ ตรงนั้นคือที่ซื้อลูกกระสุนปืนใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมยิง ยิงกันไหนดีอะทุกคน นี่แหละ นี่แหละ เฮ้ย แปลกๆ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ปัง ปัง ตายไปซะ โอ้ five shot สิบ สิบอันครับ ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี โอ้ มันใกล้มากทุกคน ใกล้มากเลยทุกคน เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วตี คือไม่เข้าเลย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ เปิดอันนี้เป็นไงครับ นี่ครับ ผมบอกห้ามเปิด ผมพูดจริงๆครับ ห้ามเปิดครับ ไม่ดีต่อการเล่น เฮ้ย นี่ครับ เบลตี้สาม ผมก็จะได้ เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาเปิดอันนี้ทุกคน เขาเปิด ขอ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  ว้าว ทุกคนผมได้ โย เนี่ยทุกคน เขาแบบ item sharing อะ เขาใจดี โอ้ ว้าว ทุกคน เขาใจดีเกิน เนี่ยทุกคน five big shot เลยเหรอ minigun shot ทุกคนนี้เขาใจดีที่สุดในโลกครับ กายาร์ฮ่าฮ่าเราได้ ฮ่าฮ่า my turn โว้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  โอเคครับ ไม่ครับ ได้เยอะมาก big shot ผมโชว์ให้ดูครับผม เก่งปืนปัง ปึ้ง เรียบร้อย ไงล่ะครับ ปัง เรียบร้อย five big shot ไปเลย ไปไปไปปัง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  ให้มาได้อย่างนี้สิครับ นี่ เพื่อนใจดีครับ โอ้ โว้ทุกคน minigun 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 โอเค five shot plasma โอ้ plasma shot โอ้นี่ไงทุกคนเดี๋ยวผมโชว์โชว์ให้ดูยิง ยิงไงพวกจิ๋ว ยิงพวกไม่ค่อยเก่ง กดไม่ติด อ๋อไม่ได้เลือก เรียบร้อยอด อด ช่างมันเลยทุกคน รู้สึกคนนั้นใจดีมากครับผมจะ ไปหาเขา add friend เขาดีกว่าไหม ลืมชื่อทุกคนเรียบร้อย โอเค ammo chest แป๊บหนึ่ง ว้าวเลเซอร์ทุกคน ทำลายล้างเต็มขั้น เต็มขั้นเต็มขีด โอเคได้ bounty ยี่สิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวฟาร์มอีกสักนิดนึงพอแล้วเดี๋ยวก็ค่อยลงไปแลก ขอโทษเพื่อนขอโทษพอแย่ง ก็ไม่ทันแล้ว ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็อาจจะมีเสียงตุ๊กแกหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ยกเว้นให้ทุกคนจะกลัวนะครับ ก็ขอโทษด้วยครับ แต่ถ้าทุกคนไม่ได้ยินก็ดีครับ เพราะผมไม่ค่อยอยากให้ได้ยิน แต่กี้ดังมากน่ากลัว พัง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  ปักค่ะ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  ทุกคนเห็นทุกคนได้ยินผมสแปมไหม ติดติดเบสบอลมา โอ้พอยังเนี่ย น่าจะพอแล้วนะ อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอก ครั้งนี้โชคร้าย โอเค ชึบ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดแล้วก็ซื้อปืนใหม่นะครับ เพราะเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ชึบได้สามสิบดอลลาร์ โอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ Rocket Ammo เอ้ย Ammo ครับขอโทษครับ อันนี้ก็คือเถื่อนสุดครับ ใครอืมใครใครรู้นะมันทำอะไรบอกมาด้วย แป๊บนึงผมลองจินตนาการมันทำอะไรได้ เอ่อ ตามที่ผมดูแล้วนะครับมันน่าจะ ปล่อยเลเซอร์สีม่วงออกมา ด้วยรีโมทคอนโทรลครับแค่นั้นแหละ นี่ครับ ต้องซื้ออันนี้แต่มีตังค์ไม่พอ จบครับ โอเค นี่คือ map เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีอะไร อ๋อ ขอโทษครับผมนึกว่าอีเต้ครับขอโทษครับขอโทษ สมัยก่อนเอ๊ตอนผมเล่นแรกๆก็ไม่รู้ว่ามีปืนใหญ่ ก็ยิงงี้ไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยเลย กดจนนิ้วชา เลือดไม่ลดสักขีด โอ้ โอเค โอ้โห ทำไมครั้งนี้เกลือจังอะรูทของแล้วได้เกลือมาก โอ้ทุกคน ต้องรีบ fight back ต้องรีบ fight back ทุกคน คนตามที่ผมบอกครับ relax คนไปตอน เอ่อเดี๋ยวผมบอกให้ไปตอนไหนนะครับ คนใจเย็นคนไม่ต้องแบบ เต้นครับ รอนานๆได้ครับ โอเค ยิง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 ไปแม้ทุกคนบอกแล้วเพื่อนเขายิงยังไงกันก็เลือดไม่ลดหรอก ฉันต้องเลือกโหมด easy ก่อน แล้วว่ายังมีคนเทพโปร หรือแฮกเกอร์ โอเคทุกคนสิบสองวิไม่ทัน ลืมดูครับ หรือทันหรือทันทุกคนทันเรียบร้อยครับเป็นไงล่ะครับผมตึงสุดในโลกครับ ตึงอะครับตึงอะครับช่วยไม่ได้ครับ เป็นไงล่ะ แนะนำเลยใครใคร ใครหลบหลบเสร็จแล้วครับกด E เคมเลยครับโอ้ ถ้าไม่กดอาจจะเสียได้ เปลืองเปล่า เดี๋ยวผมจะชนะให้ดูสักตาหนึ่งแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ยอม เลือกโหมด easy ก็อาจจะไม่ได้ชนะซึ่งก็จะจบคลิปแล้ว minigun ว้าวเขามีข้างหลังเท่าไหร่นั่นน่ะ โอ้กล่องใหญ่มาก episode หนึ่งขอร้องเพื่อน ขอร้อง yes ให้มันได้อย่างนี้สิครับ ให้มันได้อย่างนี้ อืมอืมอืม โอเค คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ edit นะครับเน็ตไม่ค่อยดี นี่นะครับ คือวิธีการ loot chest ของดีครับ คือเปิดอันนึงทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ ไปเปิดอีกอันนึงนะครับ แล้วค่อย loot ของอีกอันนึง แล้วก็กลับมาเอาอีกอันนึงนะครับ เขายังไม่มีทางเอาของคุณได้ครับ ไป loot ของไว้เยอะก่อนนะครับ จับลากดรัวๆโอเค โอ้รู้สึกบิลลี่นะครับ บิลลี่ loot ของเกือบหมด ทุกคนเหลือสักห้าวิเดี๋ยวค่อยเดินกลับ หรือไม่ผมแน่ใจข้างบนนี้น่าจะมีปืน ใช่ครับ ไม่มีครับ เฮ้ยหรือมีอะ ผมไม่รู้ผมรู้สึกเหมือนผมเคยเห็นอะ อ๋อตรงนู้นมีอยู่เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป โอเคตรงนู้นน่าจะแรงกว่า คือตรงนู้นน่าจะแรงกว่านะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กว่า คือตรงนู้นมันมีเอโมด้วยอันนึง ปากกัวโปดีกว่าครับ มา ปากกัวไทม์ ออปีโปร ออบีโปรนะครับทุกคน ว้าว ป่านนี้ทุกคนน่าจะ ฆ่าบอสเสร็จไปหมดแล้วนะครับ เพื่อน ไม่ เพื่อนยังไม่ได้ยิงเลยเลยนะครับ คนนี้มันบันไดของยักษ์หรือเปล่าเนี่ย โอเคช่างมันเถอะครับ อู้นี่คือผลประโยชน์ของการรูทของ เดี๋ยวผมต้องยิงทำลายนั้นก่อน มันให้พลัง ไม่ค่อยดี โอเค อีกสักลูกหนึ่งน่าจะตาย ก็แค่นี้แหละครับทุกคน ผมตึงนะครับ ช่วยไม่ได้ แล้วมันขยับป่ะไม่ได้ขยับ เป็นทุกคนใจเย็น จึ๊บ นิดนึง มานี้ได้แล้วทุกคนมา แนะนำให้ทุกคนใช้ single shot ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนไปใช้ triple shot อะไรเงี้ย นี่ force field ก็จะแตก ก็ยิงตัวบอส โอ้ไม่นะ เสียงตุ๊กแก โอเคผมต้องยิงไปเรื่อยๆนะครับ ว้าว ต้องยิง five shot นะครับ เดี๋ยว triple shot เก็บไปให้ไอ้สองตัวนี้ ตัวละห้าช็อตไปเลย ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เสร็จแล้วก็มา รูทนะครับ รูทของ โอเค เฮ้ย ว้าว โอ้ แปลก คน ทุกคนครับผมกลัวผมได้บอลตี้เยอะ ทุกคนลูกนี้มันทำอะไรได้ โอ้ ไม่นะ โอ้ โอเคทุกคนผมได้ตั้งยี่สิบห้าบอลตี้ ไม่มีทางที่ผมจะ ก่อนนะ รูท รูทไปก่อนครับ ไม่เป็นไร คือทุกคนผมไม่น่าทำงั้นเลย แง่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 มาดิ โอเค ว้าว มันไม่ มันไม่ตามผมมาแล้ว ผมไม่แคร์ ไม่กลัว ว้าว ว้าว ว้าวทุกคน อ้า โอ้โหทุกคนผมนึกว่ามันแตกไม่ได้ แตกได้ค่อยช่วยค่อยช่วยหน่อย ค่อยลงใจหน่อย โอเค ก็จะได้ประมาณสองร้อย ไม่ไม่ไม่ร้อยหกสิบอะไรอย่างนี้ ซื้อปืน โอ้ โอ้ อ๋อ shotgun ที่ผมอยากได้มันแพงอ่ะ ไม่เป็นไรซื้อไรเฟิลก่อนก็ได้ ว้าวดีนะเนี่ย โหลูกกระสุนหนึ่งร้อยห้าสิบเก็บใหม่ ไม่เป็นไรทุกคน ต้องรีบจบเกมนี้ โว้วรัวมาก ว้าวทำไมมันหันมาหาผม ทุกคน baseball player ครับ One hand แป๊บนึงไม่ถนัดทุกคน เฮ้ยทุกคนข้างหลังมีประตูอะ ประตูไปที่ไหนก็ได้เปล่า ติดโดเรมอนครับ ว้าวมันพัง Unreal Engine ครับ พังบ้านครับ Unreal Engine กดค้างไม่ได้ ถ้ามันยิงเลเซอร์มาหาผมผมเลิกเล่นเกมนี้เลย ต้องยิงที่ตูดมันวะ โอ้ยิงที่ตูดเหมือนจะได้ damage เยอะมาก ทำไมต้องที่ตูดด้วย เฮ้ยทุกคนผมรู้สึกเซิร์ฟนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้หน่อยแต่ ก็พอได้อยู่ แต่ ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมหาเรื่องไอ้พวกนี้อีก มา ชิบปัง โดนอาร์เซนอล มาดิ มาดิ โอ้ทุกคนไม่ตามผมอะทำไมอะ โอ้ พามันเข้าไฟ โอ้ไม่นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด ลองแตะดูนะ ไม่ตาย easy ครับ โอเคทุกคนผมคิดว่าควรจบคลิปเพียงแค่นี้ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ใครชอบผมนะครับ เออก็ฝากกดไลค์ก็กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็กดกระดิ่งด้วยถ้าคุณอยากดูอีกนะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ